สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับจอยค่ะ กินแกงขี้เหล็กค่ะทุกคน แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นแซ่บๆข้าวสวย ข้าวสวยค่ะ ไม่ได้กินนานมาก แกงขี้เหล็ก กินข้าวกันนะคะ พริกแดง อืม กระชาย ถ้าได้หอยคือจะดีมากเลย หอยนาเนาะ ไข่มดแดงก็ยิ่งอร่อย กระชาย เสียงรถดังมาก ด้วยความที่อยู่ติดถนน อืม ตอนเด็กๆแม่ชอบ แกงใส่ ไข่มดแดง อร่อยมาก แต่ตอนนี้ ไม่ค่อยได้กิน เป็นปีได้อะ เมนูไข่มดแดง โดนๆสิมาแบบทีนึงเนาะ <laughs> มันเป็นช่วงฤดูกาลเนาะอาหารตามฤดูกาลว่าสัน อืม แต่เดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบ อืมเป็นกระเป็นเป็นเอ่อไข่มดแดงกระป๋องก็มีนะ อืม อืม เอาละค่ะทุกคน อิ่มแล้ว ข้าวหมด อันนี้เหลือนิดนึง <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้จอยขอตัวลาแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย